ถึงแล้วค่ะ น้องโบมาของเราที่ Millionaire Club หรือ Millionaire Castle ของเรานะคะ เดี๋ยวมาเห็นโฉมหน้าของน้องโบมาของเราค่ะ คันแรกสีทองนะคะ สวยมากๆเลยเป็นทองที่สวยจริงๆนะคะ สีเขียวนะคะ โอ้โห Avocado Green สวยจริงๆค่ะ Silver Bronze ต้องเรียกชื่อให้ถูกด้วยนะคะ Piano Black นะคะโอ้โหแล้วเราก็จะมาเจอ กับน้องนะคะ สวยสีดำก็สวยนะคะ นี่มาถึง Millionaire ของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอน้องนะคะ สีเขียวสีเขียวอีกหนึ่งคันนะคะ สีเขียว นี่สีนมนมสวยมากเขียวนมนม Avocado Green นะนี่สี อะไรนะ Snowy White จำชื่อไม่ได้นะ สีขาวนั่นเองนะคะ Amazon Green นะคะ สวยจริงๆเลย และอีกหนึ่งคันนะคะ Ocean Blue ของเรา สีดำนะคะ Piano Black มีอีกนะคะ
ตัวไหนไปตัวไหน
Snowy White
นะ
Avocado Green
ช่างเขาทำมาดี
โอ
โอ้
สุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่คือการ รวมเซตเลยนะ ความสวยหล่อ โอ้โห น้องโบมา EV นะคะ ที่ Millionaire Castle นี่คือผู้นำของเราก็รอต้อนรับนะคะ น้องโบมา เต็มที่เลยนะคะ วันนี้ ทุกอย่างพร้อมสรรพที่นี่นะคะ มากกว่าการขายรถเราขายนวัตกรรมนะคะ ICS ของท่านประธานท่านดรสรวัตรไพศาลสรวัตรค่ะ เจอกันในวันที่ 25-26 นี้นะคะ ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้มายนโฉมน้องนะคะ ที่ Millionaire Castle ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ การเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยไปกับนวัตกรรม นะคะ
มาแล้วนะครับนี่
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้ว